ถามแรกก่อนเลยคืออ่ะวันนี้เนี่ย TSW คืออะไรหรอไม่เคยเห็นได้ยินเลย 1คำถามข้อที่1คือ TSW ขายฝันหรือเปล่าจกตาไหมอ่ะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะ วันนี้เนี่ย TSW คืออะไร TSW คือการทำธุรกิจขายของออนไลน์นี่แหละโอเคไหมทุกคน TSW คือการทำธุรกิจขายของออนไลน์นี่แหละแต่ว่าวันนี้เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะวันนี้เนี่ยถ้าคุณไปซื้อของที่สำเพ็งไปซื้อของที่สำเพ็งเวลาที่คุณจะขายของออนไลน์เนี่ยคุณสมมติคุณไปซื้อไม่ต้องทำ TSW ก็ได้แต่คุณไปซื้อของที่สำเพ็งมาขายคุณต้องตัดซื้อในปริมาณที่ถ้าเกิดคุณซื้อ1ชิ้นคุณก็ได้ราคาปลีกถูกปะคุณซื้อ12ชิ้นคุณก็อาจจะได้ราคาส่งและถ้าเกิดคุณซื้อ500ชิ้นคุณก็อาจจะได้ราคาที่มันถูกขึ้นเพื่อที่คุณสามารถที่จะเอามาขายปุ๊บแล้วคุณได้กำไรมากขึ้นได้ถูกไหม TSW เป็นธุรกิจเหมือนกันเลยนะเป็นธุรกิจเหมือนกันวันนี้เนี่ยคุณซื้อ1ชิ้นคุณก็ซื้อปลีกถูกปะคุณซื้อ12ชิ้นคุณก็ซื้อราคาถูกลงคุณซื้อ500ชิ้นคุณก็ได้ราคาที่มันถูกขึ้นมันคือการขายของออนไลน์โอเคป่ะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจ TSW คือเอ้ยขายฝันไหมจกตาไหมถ้าวันเนี้ย แล้วคุณคิดว่าการไปซื้อของที่สำเพ็งอะแล้วคุณมาขายของเนี่ยมันคือการจกตาป่ะมันคือการขายฝันไหม คำถามคือวันเนี้ยถ้าคุณไปซื้อของที่สำเพ็งแล้วคุณเอามาขายบนโลกออนไลน์คุณซื้อมาปุ๊บแล้วคุณเอามาขายแล้วคุณขายไม่ได้ มันมีทั้งคนที่ขายได้ในธุรกิจแล้วมันมีทั้งคนที่ขายไม่ได้ในธุรกิจถูกปะ วันนี้ระบบ TSW คือการที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้คุณสามารถที่จะซื้อของของเราเนี่ยเพื่อมาขายของออนไลน์ได้ซึ่งความเจ๋งของมันเนี่ยปกติถ้าคุณซื้อของที่สำเพ็งคุณซื้อตัดล็อตครั้งที่1มาสมมติคุณซื้อมา500ชิ้นคุณเอามาขายคุณขายในราคาส่งถูกปะแล้วครั้งถัดไปคุณต้องซื้อถ้าเกิดคุณซื้อ1ชิ้นคุณก็ได้ราคาปลีกถูกไหมถ้าคุณซื้อครั้งถัดไปที่สำเพ็งคุณต้องซื้อ500ชิ้นเหมือนเดิมเพื่อคุณได้ราคาส่งเหมือนเดิมถูกต้องปะหรือคุณต้องซื้อจำนวนเยอะเพื่อที่คุณได้ราคาส่งเหมือนเดิมแต่ความเจ๋งของ TSW เนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสโปรเจกต์นี้เราเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาซื้อของในล็อตแรกเนี่ยเริ่มต้นสต็อกที่ 3,500 บาทจนถึง 150,000 บาท 150,000 บาทคือ rate ราคาที่คุณจะสต็อกแล้วได้สินค้าในราคาที่ถูกที่สุดเพื่อให้คุณสามารถเอาไปขายและได้กำไรสูงที่สุดทันไหมแต่ความเจ๋งก็คือใน TSW นะคุณสต็อกสินค้าเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียว โอเคไหมทันไหมคุณสต็อกสินค้าเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแต่ในครั้งถัดไปไม่ว่าจะอีก3เดือนอีก6เดือนอีก1ปีอีก2ปีอีก10ปีอีก20ปีข้างหน้านี้เนี่ย คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าอีกแล้วในครั้งถัดมาเนี่ยคุณจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ในระบบ TSW ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์อาหารเสริมเครื่องสำอางสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับความเชื่ออะไรก็ตามแต่ในระบบ TSW คุณซื้อเพียงแค่ชิ้นเดียว แล้วได้ราคาส่งแบบ สูง rate สูงสุดเนี่ย rate ราคาที่ได้กำไรสูงสุดเนี่ย ในชิ้นแรกเลย ในขณะที่ถ้าวันนี้คุณซื้อของที่สำเพ็งคุณซื้อของมา500ชิ้นอะครั้งนี้คุณตัดมา500ชิ้นปุ๊บคุณขายหมดไปเรียบร้อยละในครั้งถัดมาคุณไปบอกร้านค้าที่สำเพ็งว่าเออเนี่ยพี่ขอซื้อ1ชิ้นเนี่ยไปขายให้ลูกค้าเนี่ยแต่ขอ rate ราคาที่เป็นแบบ500ชิ้นเลยได้ไหม คิดว่าร้านค้าที่สำเพ็งจะตอบว่าไงโอ้บ้าหรือเปล่าถ้าเกิดคุณอยากได้ราคาส่งคุณก็ต้องซื้อที่500ชิ้น จริงป่ะคุณต้องตัดสต็อกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกครั้งแต่วันนี้ TSW เนี่ยเราเป็นการขายของออนไลน์เหมือนกันแต่ครูสิตาบอกว่าจุดตั้งต้นของการเปิดแบรนด์นี้ขึ้นมาเนี่ยเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้และสร้างอาชีพได้โดยที่ครูสิตาจะเป็นคนสต็อกสินค้าให้เองทั้งหมด ทันปะหมายความว่าวันนี้เนี่ยเราลงทุนครั้งแรกเพียงแค่ครั้งเดียวนะ 3,500 ถึง 150,000 บาทเนี่ยแล้วแต่ว่าคุณอยากได้ rate ราคาแบบไหนโอเคปะคุณเปิดบิลที่มันเป็นบิลใหญ่คุณก็ได้ rate ราคาที่มันเป็นตัวแทนรายใหญ่สุด คุณลงทุนเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียวอีก3เดือน6เดือน1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี20ปีข้างหน้าคุณซื้ออะไรก็ได้ในระบบ1ชิ้นเนี่ยสมมติมีลูกค้าคุณบอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันอยากจะได้เป็นตัวไดโวเนี่ยไปใช้กับผิว ไปทาหน้าฉันจังเลยขอซื้อจากเราเนี่ย1ชิ้น คุณไม่ต้องไปสต็อกสินค้าเป็น500ชิ้นเป็นพันชิ้นอีกละคุณซื้อ ชิ้นเดียวและส่งให้ลูกค้า คุณได้ rate ราคาตัวแทนรายใหญ่ในชิ้นแรกชิ้นนั้นเลย คำถามคือเฮ้ยแล้วนี่คือโอกาสทางธุรกิจที่มันขายฝันหรือจกตาหรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณก็น่าจะคิดได้ถูกปะวันนี้เราขายของเหมือนขายของที่สมมติว่าเราขายของขายส่งเหมือนขายของที่สำเพ็งเลยอะนึกออกปะวันนี้คุณซื้อของที่สำเพ็ง500ชิ้นแบบไหนคุณก็ซื้อของเราเหมือนแบบนั้นเหมือนกันแต่เราบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะคุณไม่ต้องเปิดบิลหลายๆรอบคุณเปิดบิลครั้งแรกครั้งเดียวแล้วครั้งถัดมาคุณจะขายของกี่ชิ้นก็ตามเราให้ราคาส่ง คุณตั้งแต่ชิ้นแรกเลยไม่ว่าจะผ่านไป10ปี20ปี30ปีก็ตามบริษัทสต็อกสินค้าให้ นี่คือการขายฝันปะนี่คือการจกตาปะ ไม่ถูกไหมไม่ถูกปะและความเจ๋งของ TSW ที่มันมากกว่านั้นคืออะไรรู้ปะ วันนี้เนี่ยในระบบการขายของออนไลน์โดยปกติแล้วเนี่ยในระบบการขายของออนไลน์โดยปกติเนี่ย ถ้าวันนี้มันจะมีตัวคุณจะมีตัวแทนรายใหญ่ถูกปะตัวแทนรายใหญ่คือคนที่ซื้ออ่ะคุณลองนึกภาพของระบบขายของธุรกิจออนไลน์ทั่วไปนะ ระบบขายของออนไลน์ทั่วไปคือคุณซื้อเยอะ คุณซื้ออ่ะสมมติว่าคือเอางี้ดีกว่ายกตัวอย่างง่ายคุณซื้อเยอะคุณคือตัวแทนรายใหญ่ คุณซื้อน้อยคุณคือตัวแทนรายย่อยถูกไหมโดยปกติการขายของออนไลน์ทั่วไปคือตัวแทนรายย่อยซื้อของผ่านตัวแทนรายใหญ่ โอเคป่ะแล้วในกรณีที่แบบนี้ล่ะแล้วถ้าเกิดวันนี้คุณเกิดเป็นตัวแทนรายย่อยคุณมีเงินในการเริ่มต้นทำธุรกิจบนโลกออนไลน์น้อย ปกติแล้วเนี่ยตัวแทนรายใหญ่ซื้อตัดล็อตเยอะอ่ะสมมติเป็น 5,000 ชิ้นเป็นหมื่นชิ้นตัวแทนรายย่อยซื้อเป็นหลักร้อยชิ้นก็ซื้อต่อๆจากคนที่สต็อก มาเป็นหมื่นชิ้นถูกป่ะ คนที่เป็นตัวแทนรายใหญ่ได้อะไรจากตัวแทนรายย่อยคนที่เป็นตัวแทนรายใหญ่ได้กำไรส่วนต่างจากตัวแทนรายย่อยเพราะตัวแทนรายย่อยซื้อราคาแพงกว่าตัวแทนรายใหญ่ ถูกต้องป่ะแต่ความเจ๋งของ TSW คือเราเปิดโอกาสให้คนที่เป็นตัวแทนรายย่อยเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีเงินเริ่มต้นเท่าไหร่ก็ตามให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้แบบตัวแทนรายใหญ่ได้ เพราะอะไรเพราะปกติถ้าเกิดเป็นระบบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตัวแทนรายใหญ่ปล่อยของให้ตัวแทนรายย่อยแล้วถ้าเกิดตัวแทนรายย่อยอ่ะดันเกิดไปรู้จักคนที่มีศักยภาพที่เป็นตัวแทนรายใหญ่อ่ะ แล้วเขาซื้อของ rate อยู่ที่แพงกว่าของตัวแทนรายใหญ่อะคำถามคือเขาไปแนะนำตัวแทนรายใหญ่มาเปิดบิลมาขายของเกิดตัวแทนรายใหญ่คนนี้ปรากฏว่าคนคนนี้ที่เป็นตัวแทนรายย่อยเนี่ย รู้จักคนที่เป็นเจ้าของห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ต่างประเทศ เขาไปแนะนำคนคนนี้เนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเขามีศักยภาพเปิดอยู่แค่บิลอยู่แค่ 3,500 อะปรากฏว่าเฮ้ยตัวแทนรายใหญ่เขามีซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละเขารู้จักคนคนนี้เขาไปแนะนำคนคนนี้บอกว่าเนี่ยมาเปิดบิลของแบรนด์เนี้ยเขาจะขายของต่อคนนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะเขาเป็นแค่ตัวแทนรายย่อยขายไปยังไงเขาก็ไม่ได้กำไรถูกปะเขาไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า rate มันชน rate แล้วอะสมมติเขาซื้อมาที่500บาทคนนี้ก็ซื้อคนเนี้ยได้ rate ที่500บาทแต่คนนี้ได้ rate ที่600บาทอะประเด็นคือเขาขายไปแล้วเขาได้อะไรเขาก็ขายไปแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรถูกปะไม่ได้กำไรส่วนต่างอะไรเลยถูกไหมเขาไม่ได้ค่าแรงอะไรเลยในการทำถูกปะดังนั้นเนี่ยครูสิตาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราจะเปิดโอกาสให้กับคนเนี่ยคนที่มีต้นทุนน้อยด้วยให้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้กับระบบของเราได้